สวัสดีคนวันอาทิตย์ดวงรายสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ ลาภยศสรรเสริญโดดเด่นมาก กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ พระราชาถือดาบ พระราชาถือไม้เท้า การทำงานได้เลื่อนขั้น ได้เลื่อนตำแหน่งประสบความสำเร็จก้าวหน้า มีทิฏฐิมานะค่อนข้างสูง มีความพยายามและมีความทะเยอทะยานสูง แต่ข้อเสียก็คือเป็นคนหยิ่งอ่ะ หยิ่งยโสโอหังตามสัญชาตญาณของคนวันอาทิตย์ เพราะคุณคือศูนย์กลางจักรวาลไม่ง้อคนไม่แคร์ใคร บ้าอำนาจเหมือนกัน แล้วก็บางครั้งเนี่ยชอบทำอะไรด้วยตนเองไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่แบบ อืม บางทีก็อวดดีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะเตือนว่าเรื่องพวกเนี้ยเอาให้มันพอดี บางครั้งศักดิ์ศรีกินไม่ได้ ศักดิ์ศรีค้ำคอมากไปก็เหนื่อย ถ้ามีตัวช่วย ถ้ามีผู้ใหญ่เมตตาคว้าโอกาสนั้นไว้มันจะง่ายขึ้นนะ อย่าหยิ่งอย่ารักศักดิ์ศรีมากไป ความรักอย่าปากดี อาจารย์ต้องใช้คำว่าอย่าปากดี ประชดประชันขี้หึงขี้หวง ปากไม่ตรงกับใจ คนมีคู่มีแฟนช่วงนี้ค่อนข้างที่จะหึงมากเกินไปหน่อย บางครั้งก็ไม่ไว้ใจวิตกกังวลคิดเยอะ มันไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นคิดมากไปเดี๋ยวก็หาเรื่องกันแขวะกันทะเลาะกันไม่ก่อเกิด คนโสดจะมีคนสักคนหนึ่งที่ พร้อมที่จะพิสูจน์ พร้อมที่จะพิสูจน์และทำให้คุณเห็น เพราะฉะนั้นจะมีคนพยายามจะเอาชนะใจคุณ ซึ่งคุณเองก็ห่วงเนื้อห่วงตัวช่วงเนี้ย การที่เรารอดูประเมินสถานการณ์ รอดูประเมินพฤติกรรมการกระทำได้ แต่คุณมีโอกาสได้เจอคนดีนะ คุณเปิดใจได้เลย การเงินช่วงนี้ถามว่าแย่ไหม ไม่แย่ แต่อาจารย์ว่าต้องงกนิดนึง งกนิดนึง ประหยัดนิดนึงแล้วจะดี ความหมายช่วงนี้มีโอกาสได้หวยนะ มีโอกาสได้หวย มีโอกาสถูกหวย ไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณเสริมดวงหน่อยก็แล้วกัน แต่ช่วงเนี้ยสถานการณ์การเงินก็ยังไม่ได้ว่าต้องใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยได้นะ ยังต้องประหยัด ยังต้องมัธยัสถ์อดออมอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเก็บเงินหน่อยก็แล้วกัน อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะ ส่วนเรื่องของสุขภาพ ช่วงนี้ปวดหลังปวดเอวปวดไหล่ แล้วช่วงนี้หงุดหงิดอารมณ์เสียง่าย อาจจะต้องปรับจูนในเรื่องของอารมณ์นิดนึง ทำบุญนิดนึงค่ะ ให้ทานนะ จะทำบุญกับขอทานบริจาคทรัพย์บริจาคทานสถานสงเคราะห์ทำได้หมด เลขมงคลคือเลขสี่ สีน้ำเงิน สีฟ้า สีเทา ให้โชคให้ลาภโดดเด่น ใครสนใจอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook มานะคะ สวัสดีค่ะ